แกงอ่อมหมูสามชั้นพี่น้องค่ะ ผักบ้านเฮาซีลาวทั่วนะคะ ผักกาดน้อยอีกต่างหากเอ้ยมะเขือ มาค่ะ แซ่บแซ่บมื้อนี้ตักข้าวถ้วยหนึ่ง ผู้ใดยังไม่ได้กินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อ น้ำปลาร้ายั่วๆอีกละ แซ่บจ้าหมูสามชั้นชิ้นใหญ่ๆมาค่ะ กินข้าวก่อนไปเบิ่งหมอลำกันนะคะ มีไข่ต้มมีผักชี ตักข้าวมาถ้วยหนึ่งเนาะ ไปไปไปฟ้าวกินก่อน กินให้อิ่ม ไปม่วนซืนโตเกียวนะคะ โอ้โห ดารารับเชิญไม่ใช่แค่นุ่นนะวันนี้ หลายคนเลยพี่น้องค่ะ ลงจากไลฟ์สดแล้วไปดูโพสต์ของ พ่อไก่ ดีใจกับแดนเซอร์นะคะ ด้อมแดนเซอร์เนาะบรรดาแม่แม่ อุ้ยพวงมาลัย ตารานตา อ่ะรุ่งเรืองกันทุกคนพี่น้องค่ะ มา ผักกาดน้อย ลูกสาวไปบ้านย่าวันไหน วันอาทิตย์เห็นถือมาให้กำนึง เหลืองแล้วเดี๋ยวเตลิดไม่ได้ของใหม่กินหากินยากนะคะ เบี้ยน้อยๆ คาดอยู่ยางบ่มีผักคาดบ้านเฮาใบพริกเนาะ ถ้าเป็นหน้าฮ้อนแกงอ่อมนี่เสียว่าค่อยปลูกพริกหลังบ้านนะใบพริกก็ เอามาใส่นะ พริกน้อยอ่อนๆนำ ผักคาดเอามาปลูกเมืองนอกผู้ใดผักคาดมาปลูกเมืองนอกแด มันติดบ่ นะ ใส่ถึงปลาร้า สดซื่อๆจะเค็มหน่อยนึง กินกับข้าวพอดี แกงค่อยนี่บอกเลยนะสูตรน้ำปลาบ่ต้องใส่ <laughs> เค็มถึงปลาร้ากึก เขากินข้าวเอาแหงเลยแม่แม่เดี๋ยวจะไปเป็นลมหน้าจอ นัดกับ FC จะไปอยู่หน้าจอโตเกียวนะคะ ฟ้าวหาแนวกินเด้อทางเมืองไทยเป็นไดคำแล้วเนาะ ตอนนี้ยังบ่เริ่มฟอร์มเฮียกินก่อนกินก่อน เรียงเมนูบ่ถูก <laughs> ต้องกินตามผัก อย่าให้ได้เสีย ได้ผักมา หมูยอยังรอได้ เปิดตู้เย็นเจอผัก ไอ้ผักกาดน้อย ลูกสาวเอามาเริ่มใบเหลียง บ่ได้ บ่ได้ จัดการนี่ซะก่อน ปลาร้าแซ่บนัวนะ ใส่หยังก็แซ่บนะคะ ชูรสบ่ต้องเติมแล้วเนาะ เดี๋ยวจะกินปลาร้าสองยี่ห้อ อันบ่ได้คือนายเพิ่นเด้อ เฮาแซ่บเฮา พี่ไม้ พี่ไม้กับแซ่บนัวนะ กลับไปบ้านนี่ต้องไปลองปลาร้าสิริพรก่อนเนาะ เพราะว่าพ่อไก่เฮาขาย อยู่เมืองนอกเดี๋ยวว่าอยู่ เมื่อวานไปเดินช็อป มันเป็นร้านเอเชีย บ่แม่นร้านไทย อันเบลเยียมเฮาปลาร้าสิริพรมายังนะ ที่พ่อไก่เฮาเป็นพรีเซนเตอร์นี่ได้สนับสนุนมาซิมเบิ่งดีนะ แกงอ่อม แกงอ่อม <laughs> กินนำเด้ คนดังมาก็เด้อนะ สาวแว่แว่ <laughs> สาวแว่แว่มาหายายจ๋าปากปลาแดกเด้อ <laughs> สายานามนี่เพิ่งได้มาเมื่อวานก่อน ปลาร้าเทยไทย กลับบ้านก่อนสิไปซิม ส่งเมืองนอกนำบ่สิได้มาซิมนะ นะ เพราะว่าอยู่นี่มันหาซื้อตามที่มีเนาะ ก็สิเห็น กินประจำเลย ของแซ่บนัว เป็นลังๆ เลย รอบนี้สั่งมานะคะ แต่ก็หมดหลายแล้วเด้ พอเฮ็ดน้ำยาขนมจีนทีนึงค่ะ บ่มีปลาร้าสดบ่ละ ก็ใส่ทีสองสามขวด ทีค่อยหม้อเบอร์ 30 มาละ กลับบ้านสิไปอุดหนุน เอาแซ่บแล้วเดี๋ยวสิหอบมา รอบนี้ กิโลสี่คน 30 60 120 โว้ย หอบมากินทั้งปีโลด ประเดิมส่งต่อให้ยายชิมก่อนได้บ่ <laughs> นะ ปีนี้บ่ต้องซื้อเมืองนอกเลย กระเป๋าสี่ลูก มียายดาไปคนหนึ่ง ยายดาไปคนหนึ่ง สี่ลูก 120 กิโล ฝรั่งบอกว่าหอบมาให้เต็มที่ เสียเงินค่าตั๋วแพงแล้วนะ ขนาดขาไปบ่มีหยังสิหอบแท้ๆ ฝรั่งยังบอกว่าต้องหอบให้ครบ 30 กิโล ว่าค่อยสิหอบขยะบ้านนี้แล้วว่ากลับบ้านเฮาอะ แต่ถ้าไปเมืองไทยนี่เป็นตาหอบของกินมาแด่ แม่นบ่ล่ะ ปกติ ไปสามพ่อลูก 90 กิโล บอกเลยเด้อ อัดแล้ว 7 กิโลขึ้นเทิง โอ้ บ่มีเสื้อพุ่มหน้าผ้าเด้อ มีแต่ของกิน หอบมาคุ้ม รอบนี้ 120 แค่กระเป๋าใหญ่ เอาจัดสิกลับพร้อมกันน่ะ นะ <laughs> จริงไปที่อัดมาอย่างสั้นน่ะ เพราะว่าได้กินยาว เดี๋ยวไปซิม เดี๋ยวไปซิม ไปถึงบ้านก่อน เลิศ ดีใจ ดีใจ เธอไทยสายฮาเข้ามานะคะ เอฟซีตั้งแต่ยายจ๋า ยังบ่เฮ็ดช่องเด้อ ตามนางหัวเราะกักๆ นะ มักเบิ่งหนังวีน <laughs> มักเบิ่งหนังวีนนะ ขำ บ้านยายจ๋ามีแต่ซีเรียสเครียดเด้อ กายได้ใส่ยานาม ยายจ๋าปากปลาแดกสาวแวเอ้ย ดีใจหลาย เออ เหมาะสมอยู่เด้ เพราะมักกินแต่ปลาร้าซุมื้อ <laughs> บ่ได้เครียดเด้ บื้ย จริงๆ แล้วเปลี่ยนเถอะ นะ ยายจ๋าชีวิตเมียฝรั่งบ่ได้สวยหรูเนี่ย นะ เรียกได้เลยเด้อ บ่เครียดเด้อ เพราะว่ามักกินปลาร้า ใจจริงนี่อยากซีกตอนพุ้นน่ะ มันบ่มีให้ซีกอยู่นี่นะ <laughs> พี่จะ 60 ทำไมหน้าตายังสวยอยู่เลย คุณพี่ขา ถ้าวิดีโอนะ วิดีโอ 68 วิดีโอของป้าๆ แม่ๆ พี่ๆ ที่ส่งมา ยายจ๋า 48 เต็มผ่านมานี่เองนะคะ เป็นเรื่องราวของพี่ๆ เนาะ ให้มาคุยนะคะ เอาจริงนะ เวลายายจ๋าวิดีโอ 68 น่ะ เข้าเยอะมากสำหรับพี่ๆ เนาะ ก็จะบอกจริงแล้วยายจ๋าก็เริ่มต้นคำพูดว่า ยายจ๋าพี่ฝากบอกนะคะ เล่าสู่กันฟังอยู่ในหัวข้อนะ จักจังใด มีแต่คนมาลงทั้งขี้ตั๋ว หน้าบ่เถิง <laughs> มันบ่แม่นเรื่องของข้อยเด้อพี่น้องขานะ เรื่องของข้อยบ่มีเรื่องดราม่าหยังนะคะ เออ บ่แฮงนะ เรื่องของพี่ๆ นะคะ ป้าๆ แม่ๆ ฝากเข้ามา เอามาเล่าสู่กันฟัง 65 ป้า 12 ล้าน 5 ปี ก็เป็นเรื่องของป้าๆ แม่ๆ ทั้งนั้นเลย <laughs> นะคะ มาเฮกันได้เนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่แวะเข้ามานะคะ มามีเรื่องอะไรก็มาเสริมมาเติมกัน มาเล่าสู่กันฟัง มาสร้างวิทยาทาน อย่าให้มันไปตายไปกับเฮาพี่น้องค่ะ ถ้ามันมีประโยชน์กับคนอื่น ก็ให้มันมีประโยชน์นะคะ ทางนี้ก็กินข้าวฟ้าวเด้นะ โอ้โห ตลกอย่างก็อันยูทูบนะ ลืมชื่อเพิ่นละ เออ บ่าวโทนเตี้ยนะ น้องนุ่นอีก แล้วก็อีกคนนึงล่ะ นักร้องงามนะ ชื่อหยัง เมื่อกี้เนี่ยโพสต์หลายโพสต์เลยคุ้มค่า โว้ย ไปตื่นเต้นนำเพิ่นหยังรู้บ่ อันด้อมแดนเซอร์ เพราะวันนั้นที่เขาไปเริ่มแรกเนาะ แดนเซอร์เพิ่งเริ่มมา ก็สิมีแม่แชร์กันอยู่ในกลุ่มว่าผะใดมาสร้างกลุ่มด้อมแดนเซอร์กันนะ แม่ฮักแดนเซอร์ แม่ฮักนู่น แม่ฮักนี่ พัดหน้าพวงมาลัยแค่แดนเซอร์ก็เป็นแสนๆ แล้วเด้อนะ ร่วมด้วยช่วยกันคนละ 100 ทั่วโลก บุ้ย คือเต้นเต้นนำเพิ่นแท้ละ หลังจากลงไลฟ์สดไปเห็นโพสต์เพิ่นบ่นะ และการตีท้ายครัว อันสิเข้าบ้านผู้ใหญ่บ้าน อะละสิไปเข้าบ้านหลังใดล่ะ ทีเนี้ย โอ้ย มาลุ้นกันเด้ทีเนี้ย สิไปเข้าบ้านหลังใด สิเปิดหลังเปิดใหม่ที่ดูอุดร หรือว่ากรุงเทพฯ อันหรือว่าบ้านหลังหั้นพะนะ อุ้ย ลุ้นกันเด้อแม่เอ้ย <laughs> เว้าเรื่องชาวบ้านนี่หูตาโตเลยนะ นะแว่ สาวแว่ สาวแว่จ๋า เขาบอกว่าเว้าเรื่องชาวบ้านนี่บ่แม่นเรื่องง่ายเด้ ทั้งหูทั้งตาไปเบิดแหม <laughs> สาวแว่ สาวแว่เห็นขายเพราะสบู่ระเบิดขี้ไคลเด้อ อันนั้นด้วย เห็นอยู่ ยายจ๋าสิไปบ้านแล้วสิดำเป็นคราบ สิไปสั่งสบู่สาวแว่ระเบิดขี้ไคลเด้อ มันสิได้ขาวๆ แด่ ไปสามมื้อก็มืดตื้อๆ แล้วละ สาวแว่เตรียมไว้ให้นำเด้อ <laughs> ยังคิดอยู่ ยังคิดอยู่ นั่งมองอยู่ จำได้ว่าสาวแว่ขายสบู่ นะ ยายจ๋าไปสามมื้อนี่เว้ย ดำคือลือโลดล่ะ เตรียมเด้อ มาดิวดิ ไปเป็นพรีเซนเตอร์หน่อยดิหอ <laughs> สิ่งที่เจ้าเล่ามาข้อยกะคิดเหมือนกันว่าเราคิดตัดสินใจตัดทางเมืองไทยอยู่ที่อังกฤษว่าจะไม่มีชีวิตบั้นปลายแบบเงียบๆ สบายแบบไม่ต้องมองหน้าชาวบ้าน ก็เกิดมา เรื่องชาวบ้านก็หลายเรื่อง แต่ปัญหา เขาไม่ยอมจบสักที ถึงเวลาแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเนาะพี่เนาะ เอาตรงๆ เด้อ เป็นกำลังใจทุกคน เอาจริงสิ่งที่ผ่านมาเราแก้บ่ได้ นับจากวันนี้เราก็นึกถึงชีวิตเรา ดูแลตัวเรา ใจเรา ถ้าคิดว่าสิ่งที่ผ่านมาเนาะ เพราะว่าอันนี้พูดตรงๆ เลยนะ การที่เราจะไปเอาเรื่องพี่เรื่องน้องหรือสิ่งที่เราโอนเงินไปมันเป็นลายลักษณ์อักษร คุณชัยถึงได้พูดเสมอว่าช่วยได้ ถ้าคุณใจแข็งพอที่จะทำ แต่ส่วนมากเลยเมียฝรั่งทุกคนเนี่ย จะเสียสละนะคะ คือ